แวะเซเว่นนะคะทุกคนค่ะ ซื้อข้าวกล่อง
ถามว่าแล้วมหาวันใจ
ซื้อข้าวกล่องข้าวกล่อง
ตอบมาว่าอะไรรู้ไหม
มา
ไม่เลยครับ เออใช่
มาเร็วๆข้าวกล่องเลยเลยมาข้าวกล่อง
นี่
เอาอะไรมาเลือก เลือกเอา เอาอะไรคะ เอาข้าวผัดไหม เอาอะไรคะ ผัดซีอิ๊วบ่ลูก
อืม
เอาอย่างอ่ะรีบๆ อันนี้มี อันนี้จะทำกินเองก็ได้
เหรอ
ว่า อันนี้นะข้าวผัดปูเอาไหมคะ
เอาเอิม
หรือเธอจะเอาอะไร ผัดซีอิ๊วเหรอลูก เอาข้าวกล่องแบบ มันเผ็ดได้นี่ เผ็ดได้ลูก
อันนี้ค่ะ
อันนี้อะไรนี่
คืออะไรอ่ะ
มันจะเผ็ดไหมล่ะ
มันไม่เผ็ดหรอก
ต้มยำกุ้งนะเนี่ย
นี่นะชอบ มันบ่เผ็ด
ฮะ
มันบ่เผ็ดหนูชอบ
ต้มยำกุ้งมันจะเผ็ดนะนี่
มันไม่เผ็ดหนูชอบ
เคยกินบ่
อ้าว
เออ โอเค
นี่ไงมันห้าสิบพอดี
อ่า
ห้าสิบพอดีเลย
มา มานี่นะต้มยำกุ้ง อ่า ต้มยำกุ้ง
เบียร์ member ไหมคะ
มีครับ
เนี่ย
เท่าไหร่คะ
กดเอา member เลยจ้ะเบียร์เป๊ปซี่ได้ไหมเหลือยี่สิบเก้าบาทค่ะ จากปกติสามสิบเจ็ดบาท
แม่
ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสามหก โอเค
ห้าสิบ
เบียร์เป๊ปซี่ด้วยเหรอคะลูกค้า
ไม่เอาค่ะ ไป ไปเลยเด้อไป
บาทค่ะพี่เป๊ป
ไม่ค่ะ เดี๋ยวไปเวฟที่ห้อง เอาสิคะ จ่ายตังค์แล้ว จ่ายตังค์แล้วก็เอามา เออ มา ไปใส่ถุงเราก็ได้
แล้ว
พาหนูน้อยแวะเซเว่นได้ข้าวอะ ได้ต้มยำ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เผ็ด สาวเดือนย้ำแล้วย้ำอีกย้านเผ็ด เพราะว่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ค่อยได้ละให้พี่น้องจ๋าในเบิ่งพี่น้องเบิ่งก่อน นี่ มันมีพริกนะทุกคนเป็นต้มยำอะ เอาใส่ถุงเลยนี่ลูก
ใช่
ใส่ถุงค่ะ เอาใส่ อ่า โอเค ไปทุกคนกลับนะคะ ทุกคนค่ะ แวะเซเว่นแล้วกัน
แม่อันนี้สามารถใส่อะไรได้เหรอ
เอาไปใส่ขยะไปเร็วๆ
เหรอ
เอาไปใส่ขยะมันมีถังขยะอยู่นะ ไปเลยเร็วๆเลย อ่า บรรยากาศวันนี้ไม่ครึ้มนะคะทุกคนครึ้มนิดนึงคือจังคล้ายๆฝนบ่ตกดอกพี่น้องนะ
แม่ อันนี้สามารถใส่อะไรได้เหรอ
ฟ้ายังโล่งๆอยู่โล่งๆอยู่ทุกคน
แม่ อันนี้สามารถใส่อะไรได้
อ่า มันไม่ครึ้มมันโล่งนะคะ ทุกคนค่ะอ้าววันนี้สาวเดือนไปก่อนนะจ๊ะทุกคน